กรณีที่มีกลุ่มนายทุนไปถมดิน แล้วก็ข้างๆกันเนี่ยเป็นหมู่บ้านจัดสรรครับ แล้วชาวบ้านจังหวัดระยองเขาเดือดร้อนไงครับ เพราะว่าถมดินสูงมากเลยอ่ะ
ค่ะ
สูงเทียบเท่าหลังคาบ้าน แล้วเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันก็ไหลมาชาวบ้านเดือดร้อนมาก ล่าสุดทางเทศบาลแจ้งความดำเนินคดีกับนายทุนแล้วนะครับ
นายกฤตินมีลาปลัดเทศบาลตำบลมะขามคู่ก็บอกค่ะว่าเบื้องต้นเนี่ยที่ดินผืนนี้แบ่งออกเป็นสองแปลงนะคะขนาด ยี่สิบห้า ไร่แล้วก็ ยี่สิบสาม ไร่มีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็เปิดพื้นที่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาดังนั้นคาดว่าเจ้าของโครงการได้มีการถมที่ดินตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาและเท่าที่มีการสำรวจก็พบว่าถมสูงมากประมาณ สิบ เมตรนะคะอย่างไรก็ตามทางเทศบาลก็ให้เวลา เจ็ด วันเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขดำเนินการขออนุญาตถมที่ดินให้เป็นไปตามกฎหมายและก็แก้ไขกับชาวบ้านด้วยเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆนะคะโดยให้ขนดินออกจากพื้นที่เอาไว้ก่อนค่ะ
เห็นส่วนตัวนะอันนี้นะเท่าที่มองนะ คือสมมุติว่าถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นยังไงก็ต้องให้เอาลง ซึ่งผมก็ต้องเห็นใจชาวบ้านเป็นหลักเพราะว่าเขาอยู่มาก่อน
อันนี้จะเป็นแนวทางของทางเทศบาลที่จะแจ้งเขาด้วย
เป็นแนวทางครับ
ต้องรื้อดินออก
คงต้องรื้อครับ
ครับ
เออแต่ก็ต้องดูในข้อกฎหมายอีกทีหนึ่ง
อืมครับ
เพราะว่าคงต้องคุยกับกับคนที่ออกแบบของของเจ้าของงานเขาหมายถึงว่าเจ้าของโครงการเขา เอ่อปรับลดลงได้ขนาดไหน
ค่ะทางเทศบาลก็สั่งระงับการดำเนินการถมดินแล้วนะคะทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามชาวบ้านก็คือนางเลียงนี่แหละค่ะก็บอกว่าพอทราบข่าวรู้สึกดีใจมากๆแต่ก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่าเจ้าของโครงการจะปฏิบัติตามหรือไม่ส่วนตัวไม่ต้องการเรียกร้องอะไรแต่ต้องการใช้ชีวิตตามปกติและให้มารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะทางเทศบาลเมืองมะขามคู่มอบหมายให้นิติกรรวบรวมพยานหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วจากนั้นก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ